รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
เราไปลงพื้นที่ที่จังหวัดอำนาจเจริญไปดูถนนทรุดตัวหลังจากฝนที่ตกลงมาสะสมส่งผลให้ถนนจังหวัดอำนาจเจริญทรุดตัวลงยาวกว่า 10 เมตร อิทธิพลของพายุฝนที่ตกกระหน่ำลงมาในพื้นที่อย่างต่อเนื่องส่งผลให้ถนนระหว่างหมู่บ้านจังหวัดอำนาจเจริญที่เพิ่งสร้างเสร็จชำรุดทรุดตัวยาวกว่า 10 เมตรนายเทพรัตน์ตันตยานนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญพร้อมด้วยนางคณิษฐาแห่งธรรม หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอำนาจเจริญนายณัฐพร หน่อนิลนายอำเภอลืออำนาจ ลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุถนนสายบ้านน้ำซับหมู่ที่ 5 ไปยังบ้านเม็กหมู่ที่ 9 ตำบลเม็กอำเภอลืออำนาจเกิดการทรุดตัวและทรุดตัวยาวเนื่องจากมีปริมาณน้ำจากฝนที่ตกสะสมไหลเข้ากัดเซาะมีนายกอบต.เม็ดท้องถิ่นอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านร่วมให้ข้อมูลว่าเหตุการณ์ถนนชำรุดเส้นนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 26 กันยายนที่ผ่านมาหลังจากที่มีฝนตกลงมาติดต่อกันข้ามวันข้ามคืนส่งผลให้มีปริมาณน้ำจำนวนมากขังตามพื้นที่ดอนเลือกสวนไร่นาจนเอ่อล้นก่อนจะไหลลงมากัดเซาะถนนทำให้ถนนเกิดทรุดตัวลงลึก 1.5 เมตรยาว 11 เมตรและกว้าง 4 เมตรโดยเบื้องต้นทางอบต.เม็ดได้นำแผงเหล็กกลวยยางมาวางขวางกั้นเขตเพื่อความปลอดภัยแก่ผู้สัญจรไปมาและได้ผู้ใหญ่บ้านประกาศเสียงตามสายให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการสัญจรหรือหากมีความจำเป็นต้องผ่านถนนสายดังกล่าวก็ให้ใช้ความระมัดระวังเนื่องจากถนนที่ใช้สัญจรได้เพียงหนึ่งช่องทางเท่านั้นสำหรับถนนเส้นนี้เป็นถนนสายรองมีอบต.เม็ดเป็นผู้รับผิดชอบ สร้างแยกจากถนนทางหลวงชนบทสายอย.3027 บริเวณช่วงหลักกิโลเมตรที่ 6 เชื่อมระหว่างหมู่บ้านจากหมู่บ้านน้ำซับ หมู่ที่ 5 ไปยังบ้านเม็ดหมู่ที่ 9 เพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกสบายในการใช้เส้นทางขนส่งพืชผลทางการเกษตรเพิ่งสร้างเสร็จและเปิดใช้งานไม่นานยังอยู่ในระหว่างประกันสัญญาของบริษัทพาทิตย์คอนสตรักชั่นซึ่งทางอบต.เม็ดได้แจ้งไปยังบริษัททราบแล้วและบริษัทแจ้งว่าจะเข้ามาทำการซ่อมแซมทันทีหลังจากหมดช่วงหน้าฝนสำหรับเหตุถนนทรุดตัวในครั้งนี้ได้ส่งผลกระทบกับชาวบ้านผู้ใช้เส้นทางประมาณ 20 ครัวเรือนโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญได้ย้ำกับนายกอบต.เม็ดกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำหมู่บ้านผู้นำท้องถิ่นให้เน้นย้ำการประชาสัมพันธ์เตือนประชาชนให้หลีกเลี่ยงการใช้เส้นทางหากจำเป็นต้องใช้เส้นทางก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังและให้ทำป้ายแจ้งเตือนการใช้เส้นทางเป็นระยะระยะ จัดหาไฟส่องสว่างมาติดตั้งชั่วคราวแทนเสาไฟส่องสว่างที่เป็นระบบโซลาร์เซลล์ต้นเดิมเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวก และเกิดความปลอดภัยแก่ผู้ใช้รถใช้ถนนและใช้เส้นทางดังกล่าวเวลากลางคืนอีกด้วย